มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำพริกกากหมู ขั้นแรกหั่นก่อนนะคะ เราจะใช้หมูสามชั้นแล้วก็หมูติดหนังติดมันผสมกันค่ะ หั่นแล้วเอามาต้ม ใส่เกลือหนึ่งช้อนแกง ต้มน้ำมันจะระเหยออกไปหมด มันสิเหลือน้ำมันหมูออกมาบัดนี้ น้ำมันหมูจะออกมาแล้วมันจะบ่กระเด็นเด้อค่ะ วิธีนี้มันจะบ่เฮ็ดให้กระเด็นใส่เรา แต่ว่าระหว่างที่มันแห้งแบบนี้ให้เราคนนะคะ คนไปเรื่อยๆห้ามหยุด บ่ซั้นน้ำมันมันจะกระเด็นแล้วก็หมูมันจะติดกระทะค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ เจียวจนน้ำมันมันออกมาจากหมูหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหมูติดหนังติดมันเด้อค่ะ เจียวไปเรื่อยๆใจเย็นๆเด้อค่ะ เจียวแบบไปเรื่อยๆ น้ำมันมันจะค่อยๆออกมาหลายขึ้นหลายขึ้น แล้วเนื้อหมูก็จะชิ้นน้อยลงนะคะ อย่าหยุดคนค่ะ เจียวไปเรื่อยๆเลย ใจเย็นๆในการเฮ็ด น้ำพริกกากหมูมันยากตรงนี้แหละค่ะ ยากเวลาเราเจียวหมูยากที่สุดนี่เห็นบ่ เวลาเจียวแล้วมันได้ที่แล้ว มันน้ำมันมันจะท่วมขึ้นมาหลายนะคะ แล้วชิ้นหมูก็สิตอนน้อยลง แล้วก็ อ่า น้ำมันมันจะออกมาหลาย มันจะเหลือกากหมูนะคะ หนังหมูก็จะเริ่มเหลือง เราก็เบิ่งไปเรื่อยๆว่ามันได้ที่ไป เจียวไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ เราก็เอาออกพักไว้เด้อค่ะ บ่แม่นเจียวจนสุกเด้อค่ะ พักไว้ แล้วก็มาตั้งน้ำมันใหม่ค่ะ พักหมูไว้ พักที่เราเจียวแห้งๆแบบนี้นะคะ เหลืองๆ พักไว้ก่อน ตักออก แล้วเอาน้ำมันหมูนี่แหละ มาตั้งเจียวใหม่ จะเป็นแบบนี้ได้บ่ค่ะ เจียวรอบที่สอง หนังหมูมันจะพองขึ้นเด้อค่ะ เป็นกากหมูบัดนี้ ใส่เฮ็ดวิธีนี้เลยค่ะ อันนี้คือเจียวรอบสองนะคะ มันก็จะได้กากหมูแบบนี้เลยค่ะ ใส่หมูลงไปอย่าหลายค่ะนี่ เจียวน้ำมันไปเรื่อยๆ มันจะค่อยๆฟูขึ้น เราต้องใจเย็นแล้วก็เบิ่งนำว่ามันเหลือง มัน มันพองพอดีไป มันกรอบไปเนาะค่ะ เบิ่งชิมเบิ่ง ระหว่างเจียวนี่เราก็ต้อง อ่า หมั่นเบิ่งเรื่อยๆนะคะ ว่ามัน มันเหลืองไป หนังมัน หนังมันพองขึ้นไป หนังมันกรอบไปนะคะ ชิมเบิ่ง อันนี้เจียวหลายรอบค่ะ หมูที่ใส่จะประมาณสองกิโลเด้อค่ะ สองกิโลน้ำก็ใส่พอท่วมๆหมู เจียวเสร็จแล้วเราก็มาเจียวกระเทียมเจียวหอมนะคะ เจียวกระเทียมเจียวหอม หอมให้ซอยแบบใหญ่ๆแด่เด้อค่ะ เวลาเจียวมันจั่งบ่ไหม้ หอมแดงนี่จะเจียวยากกว่ากระเทียมเด้อค่ะ เจียวเหลืองๆเด้อค่ะ ถ้าเจียวสุกหลายมันสิเป็นสีน้ำตาล มันจะเฮ็ดให้หอมเนี่ยขมเด้อค่ะ เวลาเอาไปใส่แล้วมันจะบ่แซ่บ เราต้องให้มันเหลืองๆแล้วตักออก มันสิร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วมันจะพอดีได้ที่เลย อ่า เจียวกระเทียมก็เริ่มเหลืองแล้วก็มาเจียว อ่า ใบมะกรูดไว้สำหรับโรยหน้านะคะ เจียวเสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสบัดนี้ ใส่พริกป่นแล้วแต่เรามักเด้อค่ะ พริกป่นเรามักเผ็ดเราก็ใส่หลาย ใส่น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ชิมรสเบิ่งค่ะ ผงชูรส รสดีใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักหลายมักนัวก็ใส่ตามนั้นเด้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิมาใส่ อ่า กากหมูที่เราเจียวเด้อค่ะ ใส่ลงไป ตอนนี้จะปิด ปิดไฟเด้อค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ผสมให้มันเข้ากัน โคเล่โคเล่ โคเล่ให้มันเข้ากันเด้อค่ะ แล้วก็ใส่พวกหอมใส่กระเทียมลงไปที่เราเจียวไว้นะคะ ส่วนผสม แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติ ถ้ามันได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็จัดการเอาเลยค่ะ หอมกระเทียมใส่ลงไป โคเล่ไป โรยหน้าด้วยใบบักกูดที่เราเจียวไว้ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายก็แซ่บ กินกับข้าวสวยร้อนร้อนแซ่บหลายเด้อจ้า น้ำพริกกากหมู ผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ซิมเลยเด้อค่ะ รสชาติได้โอเค เราก็จัดการใส่กระปุกไว้ขายหรือจะเอาไว้กิน ใส่กระปุกไว้กิน ใส่ตู้เย็นปิดให้แน่นๆเด้อค่ะ บ่ซั้นมันจะหยาบ มันจะบ่กรอบเด้อค่ะ